สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel ครับอยู่ผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด ผู้รองรายการมวยศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสบดีที่หก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยนานาเวทีมวยราชดำเนิน น่าสนใจครับเป็นการชกระหว่างรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ หนักแรงทุกลูกครับวันนี้ครับ เจอกับทางด้านปืนกลปอประจักษ์หรือว่าปืนกลสจโต้งปราจีนครับ ร้อย สิบห้าปอนด์ครับที่ตกลงสู้กันครับ หนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับมาดูครับท้ายที่สุดแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ มีแพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ หลังจากนั้นก็มาชนะเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยขณะที่มุมน้ำเงินต้องบอกว่าฟอร์มเขานี่ ร้อนแรงเหลือเกินครับใครก็หยุดเขาไม่ได้ยังไม่มีใครหยุดเขาอยู่ครับ มีชนะเพชรซิงเกิลอกิจเกษมแล้วมาชนะนิโรธสอบุญมีฤทธิ์ นี่คือผลงานที่ผ่านมาของมุมน้ำเงิน ความที่เป็นการชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้แบบสิบต่อเก้า กระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยดูว่าทางด้านมุมแดงครับรุ่งวิทยาดูดีกว่าแล้วครับ หนักแรงทุกลูกเหมือนกันครับแข็งโป๊กด้วยกันทั้งสองมุมครับ ดูครับท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ความได้เปรียบก่อนช่วงนี้อยู่ที่มุมน้ำเงินครับสิบเก้าครับดูครับ เมื่อครบยกสุดท้ายนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ นักชกจากบุรีรัมย์กับ นักสู้จากภูเก็ตครับ สู้กันที่กรุงเทพเมืองหลวงครับชัยชนะจะไปอยู่ที่ไหน ขยับโยกเข้าหาครับ ใครพลาดนี่โอกาสที่จะหลับหล่นลงไปเป็นไปได้หมดแล้วครับ ทางรุ่งวิทยาแล้วก็ปืนกลครับ อืมซ้ายจังหวะนี้ไม่ถึง โดนเตะขวาไปครับ ช่วงปลายยกที่สองครับพยายามดันนี่ครับพยายามจะ ชิงจังหวะออกอาวุธกันแหละครับดูแบบซ้ายยาวๆของรุ่งวิทยา ยกที่สามเหมือนยกที่สองครับ ถามต่อบดียกที่สามครับคู่รองของรายการ พอตัวยกที่สามครับความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สามต่อสอง มาดูครับว่า ปืนกลจะชกในรูปแบบไหนครับขยับโยกเข้าไปขวายาวๆนำทางเข้ามาก่อนซ้ายคืนไปครับ หนักแรงด้วยกันทุกลูกครับไม่ว่าแดงหรือน้ำเงินครับ พลาดก็มีสิทธิ์หลับหล่นเปหล่นลงเปได้ทั้งสิ้นครับวงใน พยายามจะขึ้นคอเด้งเข่าขวามาเสียบก็ยังตีไม่ถนัดครับทางด้านปืนกล พยายามเปิดเกมกดดันต่อเนื่องครับเบียดเข้าไปใกล้ๆซ้ายไม่ถึงครับโดนแข้งขวาคืน ดูครับขวายาวๆสาดนำทางเข้าไปก่อนครับปืนกล ชิงจังหวะครับดูครับซ้ายแน่นๆของรุ่งวิทยา พยายามจะตั้งรับจังหวะสองครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูครับใครจะหล่นใครจะโดนของใครครับขวามา วงในพยายามจะขึ้นคอขวางหน้าไว้ไม่ยอมให้เข้าใกล้ครับทางด้านรุ่งวิทยา โอ้ เตะดังเบี้ยครับดูครับโยกซ้าย ชิงจังหวะนี่ดูรุ่งวิทยาดูได้เปรียบเหลื่อมๆนิดนึงครับ ขวาอัดเข้าไป พยายามจะขึ้นคอครับดูการจับในของปืนกลครับขึ้นคอได้เสียบ จับในได้นี่ดูได้เปรียบครับทางด้านปืนกล ซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ขวามา เสียบซ้าย ดูซ้ายแน่นๆของรุ่งวิทยาครับ โอ้ขวายาวๆครับเอียงไปเหมือนกันครับทางด้านรุ่งวิทยา แต่ลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับระวังศอกซ้ายให้ดีครับทางด้านปืนกลจะไปเดินเผลอๆเดินหลวมๆนี่มีโอกาสโดนศอกซ้ายได้เหมือนกันครับ หมดยกที่สามครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อบนเวทียกที่สี่ครับ มาดูว่า ยกที่สี่ครับใครจะเอา เข้าตามกรรมการมากกว่ากันปล่อยตัวยกสี่ครับความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบสามช่วงตัว นี่ครับพยายามจะ อาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมครับ ดูครับซ้ายเตะแน่นเหลือเกินครับทางด้าน รุ่งวิทยาครับ เตะทีนี่สะเทือนแล้วครับแข้งซ้ายของรุ่งวิทยา ปืนกลก็พยายามจะขึ้นครับดูครับ นี่ครับ ยกนี้นี่กินเรียบกินทรงไปเรื่อยครับดูครับ โอ้เตะฝังแต่ละแข้งของรุ่งวิทยาครับ นี่ครับเดี๋ยวดูแข้งครับโอ้โดนเตะขาครับแม่ ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับหกสิบช่วงตัว แต่น้ำเงินนี่มียาฉีดนะทั้งหมด ห้าหมื่นบาทครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจถ้าพลิกชนะได้ในวันนี้ครับสำหรับทางด้านปืนกล เตะแต่ละดอกเตะละแข้งของทางด้านรุ่งวิทยานี่บอกว่า หนักแรงจริงๆครับ ดูครับเตะโอ้โห เตะไม่เลี้ยงครับโอ้ ดูครับยัดเข้าไป ครึ่งยกหลังไม่ต้องดูครับเพราะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทางด้านปืนกลนี่ออกการสารภาพก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปโดนแข้งซ้ายของรุ่งวิทยาครับ หมดยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามครับเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ แล้วก็ไม่มีปัญหากับการรวบรวมชูมือให้รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับอาศัยแข้งซ้ายครับอัดเล่นงานแล้วก็ได้รับชัยชนะจากปืนกลสจ.โต้งปราจีนไปแบบขาดลอย